แห่ส่งกำลังใจหมอลำสาวยูกิแอดมิดโรงพยาบาล รอลุ้นผลเลือดสงสัยเป็นโรคพุ่มพวง หมอลำสาวยูกิเพ็ญผกาเข้าแอดมิดโรงพยาบาล รอลุ้นผลเลือด สงสัยเป็นโรคพุ่มพวง แฟนเพลงแห่ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม แฟนเพลงส่งกำลังใจให้กับหมอลำสาวลูกครึ่งญี่ปุ่น ยูกิเพ็ญผกา หลังเข้าแอดมิดโรงพยาบาลที่อุดรธานี ซึ่งเจ้าตัวรอลุ้นผลตรวจเลือด หลังสงสัยว่าจะป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตนเอง หรือโรคพุ่มพวง โดยยูกิได้โพสต์ภาพสวมแมสเช็คอินที่โรงพยาบาล พร้อมกับเขียนแคปชั่นข้อความว่า ตอนนี้คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลก่อนนะคะ ไม่รู้ออกวันไหน และรอเช็คผลเลือดเพิ่ม เพราะสงสัยว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือโรคพุ่มพวงค่ะ ซึ่งก็ได้มีเหล่าแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ส่งความห่วงใยให้กับยูกิกันอย่างล้นหลาม พร้อมกับอวยพรให้เธอหายป่วยไวๆ โดยก่อนหน้านี้ยูกิได้ออกมาเปิดเผยว่า ตนเป็นโรคซึมเศร้า และมีอาการแพนิคมาตลอด 2 ปี และเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เขาแอดมิดจากอาการอ่อนเพลีย เวียนหัว คลื่นไส้ หมอตรวจพบเกิดจากการติดเชื้อในลำไส้ ขอให้ผลออกมาไม่เป็นอะไรมากนะคะ ทางทีมข่าวก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้หายไวๆนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ